เมนูวันนี้ ตำน้ำพริกปลาโขกค่ะ ผักสดค่ะ กระเจี๊ยบต้มค่ะ ต้มผักกาดดอง หมูสามชั้น ใส่มะระด้วยค่ะ น่าทานไหมคะ กับข้าวทำเองทุกวันนะคะ เข้ามาชมฝากติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ